แรกก่อน
โอ้เจ็บเลยโอ้เกือบแล้วกู
เอออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละเชื่อผมอยู่เชื่อผมอยู่นี่แหละ
คือพี่จะบอกว่ามันวิ่งเร็วมากอะมันแบบโคตรไวเลย
空へ飛び込んで今デッドエンドクロスを抜け出してもう最高で最強な感情を取り戻せ君を連れ去って。
ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่ผม Thanight ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน map Roblox ครับผมก็อยู่ใน map The Mimic ครับผม ก็วันนี้ผมจะกลับมาย้อนมาถ่าย chapter หนึ่งครับผม และวันนี้อ่าผมได้พาเด็กที่ไม่เคยเล่นเกมผีมาก่อนเลย และทั้งชีวิตนี้เขาไม่เคยแตะเกมผีมาก่อนเลย แล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามความกลัวของเขาได้ไหมดูดิ แล้วผมได้ทำข้อตกลงกับน้องเขาว่าถ้าเขาเขาผ่านได้อะเขาจะได้ ห้าร้อย Robux เป็นรางวัลในการก้าวข้ามความกลัวของเขาได้ครับผม อ่ะ เรามาดูกันเถอะว่าน้องเขาจะมี reaction ไงครับผม มาดูกัน เออ หรือบอกอย่างหนึ่งว่าน้องเขาชื่อเกต อ่า ก็อยู่ในกลุ่มของพวกเราแหละ แต่นานๆทีจะโผล่มานะ
ซาฮิคุโซ
ไออีอีคุสโต
เออโอโออิชิดิสกะ
อะไรเนี่ยเออ มามามาย้อนกลับมาถ่ายแล้ว
เออเรารู้จุดแล้วเรารู้จุดแล้วตอนนี้
เออ
สวัสดีทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปรับเสียงก่อนสารหนุนเอ้ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเกมอะไรเนี่ยเฮ้อ
ว้าวมันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ว้าวมาก่อนเล่นแล้วต้องไปทางไหนกันเลยเนี่ยโอ้น่ากลัวจังเลยเกตทางไหนล่ะ
โอ้ยเต็มหน้าเลยประตู
ไม่ตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไร
กลัวอะไรขึ้นมีน้อง
มาสี่คนไม่กลัวหรอก
อ่า
ไปขึ้น
อ้าวเดินไปไหนวะ
ตามไปเท้าดิ
ชุดสีชมพูมันน่าเตะตูดจังเลย <laughs> มีฟังก์ชันคลิกไหม
เอาลูกแมวที่มันเดี๋ยวนะหน้าตาของคุณด้วย
เฮ้ยนี่มัน
มาควิน
วอลโลนี่หว่า วอลโลนี่หว่า
มีอะไรบ้างอ่ะ
วอลโลแลนด์
เดี๋ยวคนละเกม
เอ่อมินาซังไม่ทราบว่าอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
อยู่ในใจเสมอ
อ่ารอตรงริมน้ำนะ
ไอ้เหี้ยทำไมเออมันควรจะเดินได้นะตรงนี้นะมันจะอ้อมทำไมวะ
เฮ้ย ริมสระ อ๋องั้นเหรอ
โกเพื่อไอ้ไอ้โกเพื่อไอ้โตอะ
ใครวะ
ไอ้
เดินเดิน
โคตรตัด
กลิ่นก็ ไอ้กลิ่น
โคตรตัดเลย
ไอ้กลิ่นกินนี้กินนี้
เดี๋ยวรอคน
มีฝักเก็บข้างเลย
ภาคเงี้ยเหรอ
ไม่เลยเขาให้เรามาห้อง
โอ้ช่างสวยจังเลยแต่ต้นซากุระมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เขาให้เรามาห้องนี้ อ๋อเปิดห้องไหนวะ นี่ปะเอ้ากุญแจเปิดห้องไหนวะ
คลิกซ้ายไม่ต้องถือกุญแจ
อ๋อ
เว้ย
เออ
น้ำเนี่ย
ตกใจ
โอ้
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมส์พอเราหยิบปุ๊บจะมีคนเดินเข้ามาเดี๋ยว
ทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกันนะ
เฮ้ย ไอ้บ้า
เนี่ยผมก็หาห้องนี้ไปไหนเนี่ย
ที่
ยักษ์มีเข้ามานี่ประตูนี่เห็นไหมไม่เห็นเหรอ
ไหนกันนะ
นี่นี่ไงห้องล็อกเกอร์พี่
เออ
อินห้องร็อกเกอร์
ทางอยู่ตอนนี้ ล็อกเกอร์ เสียงอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยเสียงผีไง
เสียงเหี้ยเลยโอ้
เอ้าแล้วผมถือกุญแจนี้อยู่อ่ะไม่ทำอะไรวะ
ทำใจ
เออเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รอเลย
แล้วพวกคุณสองคนอยู่ไหนเนี่ย
โยตรงต้นซากุระ
ไม่ไปทำอะไรตรงนั้นนะแล้วต้นซากุระก็ไม่มีใครนะ
คาเนล มานี่ ไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
มานี่
เออ
ไปหนาไหม
บอลเราว่าเราควรเดินช้าๆไว้คน ตากล้องมันอยู่ข้างหลังนะเว้ย
ตากล้องยังนั้นอยู่เลย
เออ
เออรอด้วย
แล้วกุญแจนี้อะไรวะเนี่ยถือบ้าเลย
อย่าถือ
อันนี้อ่านว่าอะไร
เอาว่าอะไรลง
อย่างอย่างยาวเลย
ขอบคุณอ่านไม่ออกแม่งตีนบัง
ตังบีน อ๋อ อ๋อแล้วกุญแจอยู่กับผมตลอดไปเลยเหรอ ทีละคนดิ
เอาว่าไม่ลง
อ่า
ไหนดูที่ อ้าว
เอาให้เก็ตเข้าไปก่อนไหมเดี๋ยว
เออ
ไม่กลัวขนาดนั้น
เฮ้ย
อ่า
สี่หนุ่มพเนจรณท่อน้ำ
เอาไม่ไปอ่ะ
รอรอครบไง
มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีอะ
เดี๋ยวเราไปดีกว่า
ไม่ ผม ผมเนี่ยไม่ไปเมื่อกี้มันค้างอยู่
ได้ยัง
เกตนั่งใครเกตนั่งใครยืนอยู่วะ
อ๋อลุงแถวบ้าน
ระวังนะเกต
น้าแถวบ้านน้าแถวบ้าน
ที่ น่าจะบ้านดิ มองง่ายครับนะ
ว่ามาหีเฮ้ยเฮ้ย
อยากรู้จักใครคนพากย์เสียงวะ
โอ้ ดีครับ
อุ้ยอยากรู้ชื่อเป็นอะไรคนพากย์เสียงไว้
สวัสดี
อ้าว
<laughs> มีคนโดน
มันโดนกันเลย
โอ้ยไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เสื้อชมพูเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่
เอาไม่มีอะไร
เออสะพาน ไอ้นี่เราทุกคนใช่ไหมเนี่ย
ทุกคน
อันนี้ไม่ไม่โดนคนเดียว
ไปมา
ไอ้เมื่อกี้โดนคนเดียว
มาแต่แต่ไม่แต่ว่า chapter สามอาจจะมีคนโดนคนเดียวเว้ยพี่แตนจำได้ไหมพี่โดนคนเดียว
spoil เพื่อ
อย่าสปอย
ไม่จริง
ขอลดเสียงแป๊บนึงขอลดเสียงก่อน
ไม่ได้อย่าลด ไม่ไม่งั้นอดได้ Robux นะ
โอเคโอเคโอเค
หักไม่งั้นหักผมละ
เออไม่ไม่ผีตรงนี้จริงๆแล้วมันเอาออกไปแล้วเว้ย
<laughs>
ต้องต้องตัดตรงนี้ออกเลยมันเนี่ย
เมื่อวาน ไอ้นู้เมื่อวานเรามาเล่นเราเราเรามาเล่นเรามาเล่น
อ่ะ
แล้วเมื่อวานแล้วรอบนี้เราจะไม่เจออีกแล้วคอยดูนะ
เล่นลิ้นกันเถอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
มีคนโดนนะ
เกมเอาอะ
เจอเครื่องดับอีกแล้วไอ้เกตมึงยืนนิ่งอีกแล้ว
อย่าออกเลย <laughs> งั้นเดี๋ยว
อย่าออกนะไอ้สัตว์เฮ้ย
เนี่ยมันแค่ยิบจอย
นี่เราใช่ไหม
อ่ะไอ้ไปหนึ่ง อ่าไปหนึ่งหยุดหยุดหน้าประตูก่อน
ฉากโดน
คือผมโอเค
เหมือนเดิม นี่คนเดียวโดนคนเดียวผมโดนคนเดียวแล้วเหรอ
ผู้คุมครับ
ไม่
เออ
โดนหมดทั้งทั้งหมดแล้ว
ทุกทุกคน ทั้งหมดเลย
นี่นี่ฟังฟังนะวิ่งตามตูดผมติดๆนะเสื้อชมพูดูไว้
อ่ะ
หนึ่งสองสามวิ่งนะ
ตามมา
เดี๋ยว
เออวิ่งตามหนึ่งสองสามมามามาเร็วเร็วเร็วตามติดติด ไม่ไง
วิ่งเลยวิ่ง
จำได้ไงวะเนี่ยจำทางได้ไงวะเนี่ย
แกน อีกทีหนึ่งกลับกลับไปจุดเริ่มต้นนะหนึ่งสองสามไป
คนน่ากลัว
เกมไปไหนนะ
กลับกลับไปจุดเริ่มต้นกลับไปจุดเริ่มต้น
เจอเหรอพี่เกม
เพลงครับ
ฮะเจอเจอน้าแถวบ้าน
ไป ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมี มีคนไม่กลับมาคนหนึ่งว่ะ
ครับ
อ๋อพอดีว่าไปต่างโลกมาเนี่ยกลับมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะมามานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปกลับ
มานี่มานี่
ไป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 หลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยหลังหนึ่ง
ตามมาเกมตามไม่ทันแล้ว
สองสาม มาเร็ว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 
วิ่งตามไม่ทันเร็วเฮ้ย
ตายทันนะตายทันนะ
ตามไม่ทัน
คอนเทนต์คอนเทนต์
แจ
กุญแจกุญแจเออ
เก็บเก็บเก็บไว้เร็วเร็วเร็ว ไป อ่าไม่กินหรอกอ่ะว่าการเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง
จะพูดเพื่อ
สอง
อ่าเก็ตฮ่าเก็ตฮ่า
ว่า
อ่า
มัน save ไปใช่ไหมที่ save ไปใช่ไหม
save แล้ว
เสร็จแล้ว
ถ้าผมออกนี่คือยัง
แล้วเรา
save ใช่ไหมถ้าออกยัง save อยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ save
ไม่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 
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่
save ไม่ save
ไม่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 
มันจะออกทำไมล่ะ เออพี่พี่เกมพี่เกมจำเมื่อวานได้ไหมไอไอเขาวงกตไออันที่แล้วอะ
อ่ะฮะ
เออ
ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> เขาเล่นเลยโบด้วย
เฮ้ยไม่ได้
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่หิวไม่หิว Robux ไม่หิว
ไปก่อนใกล้จบ
Robux ไม่หิว Robux
ใกล้จบ ใกล้จบแล้วเพกาซัสนะมาเร็ว
ไม่ไม่
อะไรกันซัดอีกแล้วเหรอ
ไม่ตัดไม่ยังไม่
ไม่ไม่หิวม้าไม่ไม่หิวม้าไม่หิว Robux อะ
ไม่อยู่อะ
แล้วใครไม่ตามมาวะน่ะ เกม
อ๋ออ๋อขอโทษโทษ
ไปกันหมดแล้ว
ไปไปไป
ทัก มีคนทักมา
มีจำอีกอันหนึ่งนะตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงไหนอะ
ตรงใจคุณนายอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่ายืนดิ ตรงไหนอะ
ไม่ จะไม่สปอย
อย่าหันหลังเอสอย่าหันหลังอย่าหันหลังวิ่งตู้อย่าหันหลังนะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรบอกนะ
อ้าวใครเนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้เตรียม stamina ไว้ดีๆนะตรงนี้ไม่มีละ
ไม่มีอะไร
โอเค
มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร
คุยกับชานา
โอเค คุยกับชาวนา
เสียงว่าเสียงเงียบอะ
นี่ชาวนาอยู่นี่ทุกคน
อ่า
ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วตรงนี้
คุยคุยกับชาวนาสักคนหน่อยนะ
ต้องเก็บ
ชาวนาคนหนึ่ง
ผมงอนจริงเลยพี่ผมงอนจริงเลย
มันงอนไม่ทิ้งแล้วโอ้มาเนี่ยถ้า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 อยากรอดง่ายๆเดินตามตัวพี่จริงๆ
ตาม
ไม่เคยเห็นได้เลยนะเนี่ย
รู้ไหมที่ผมปิดดูตอนนี้ไหมผมปิดตาข้างหนึ่งเปิดตาข้างหนึ่งอยู่เนี่ย
งั้นก็ช่วยระวังแถวๆนี้หน่อยนะเพราะว่า
ไม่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  อันนี้มันไม่มีเว้ย
เพราะว่าน้องชายของฉันเข้าไปข้างในแล้วก็หายไปเลยน่ะไม่กลับมาอีกเลย
ไม่ต้องมีสิเราอยู่อย่างเงี้ย
ฉันไม่รู้นะ ว่า พวกเราจะอยู่ในนี้ได้ไปตลอดอ่ะ เออแล้วก็ เธอกำลัง เฝ้ามองอยู่นะ พวกนาย <coughs> เฝ้ามองพวกนายอยู่นะ ฉันบอกแล้วนะ
ใคร ใครอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ใคร อ๋อไอฮานาโกะซังกันเหรอ โอเค ไป
ฮานาโกะมันอยู่
เธอกำลังเล่นบี
ตรงไปเลย
ห้องน้ำไม่ใช่เหรอมันไม่ควรจะอยู่ในที่แบบนี้นะฮานาโกะนะ
อยู่รีบรีบรีบไปหาเธอนะไม่งั้นมันจะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปเออฉันมีบางอย่างให้ขบวนบันไดด้วย
โอเค ไม่ไม่ไม่เอามาแล้วนี่ถืออยู่เห็นไหม
นี่ดูเอา
แต่บอลห้ามแตกเลยนะโอ้ย
เออไม่แตกหรอกพี่ผมดูด้วยใคร ฉันจำได้ว่าไปทางซ้ายทางขวานะ
ขวา
สำรวจถ้ำและหาประตูเพื่อใช้กุญแจ
ช้าๆพี่เก็บ stamina ไว้วิ่งหนีผีตรงนี้มันมี
อ่าเกตที่แนะนำมาตรงเนี้ยพยายามอยู่ตรงไฟวิ่งไปตรงไฟให้ให้เร็วที่สุด
ด้านหน้ามีนะระวังนะ
ระวังนะเตรียมนะ
หนึ่งสองสามไปเร็วๆรีบไปเลยด่วน
เป็นไฟนะ ไฟ
เอาว่าเลยเหรอ
ตามริมมานมา
จะบอกให้บอกว่าไอ้ตัวนี้ชอบติดนะ
เอ้ยเฮีย
<laughs> มีคนโดน
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยผมดีตาเนี่ย
มามาไม่โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องตามมาให้ไว
ตามไม้ไป
มองเลยทหารไปไปไป
ไปเลยเร็ว เร็ว
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ่อเห็นเห็นโอ้ยแม่แม่
อ้าว
เรียบร้อย
บอกแล้ว
ไม่นึกว่าไม่ใช่นึกว่าไม่ใช่ตัวนี้ไง
แล้วกุญแจ
ไม่แตกหรอกพี่ผม รู้เลยใคร ไม่แตกหรอกพี่ผม รู้เลยใคร
ผีรัวๆแล้วถ้าจับผีจับได้แล้วแหละผีมันจะหลอกเราแต่ว่ามันจะไม่มีจำละ หลังจากนี้นะ
อ๋อ
เออ
แต่ภาพ
โอเคถ้าถ้าหนีผีอะเราถ้าเกิดเราโดนเมื่อไหร่เราปิดตาทันไงถ้าตามมามันมันรู้สึกตัว
ใช่ เออ
ระวังผีจับหัวนะ
แต่ถ้าเดินเดินเฉยๆมันมันจะไม่มีจำละ
ที่จะมีแต่ไล่ก็คือต้องวิ่งตามพี่ให้ทันพอ
อืม อ่า
เอาละช็อตช็อต
รอผมด้วยรอผมด้วย
ชิดขวานะ
ขวานะ
รอผมด้วย
สามสองมาหนึ่ง
เดี๋ยวรอผมด้วย
สามสอง
รอผมด้วย
สองจุดหนึ่งสองจุดสองสองจุดสามสอง
ชิดชิดขวาใช่ไหม
ผมรออยู่มาดิผมรออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
จุดสี่
<laughs> ข้างหน้าเลย
ห้า สามสองหนึ่งไปเลยชิดขวาปฏิบัติ
ขวาไปก่อน
มาเร็วมีคนรอ <laughs> ผีไล่โคตรเหี้ยเลยเอาแต่
โอ้ย แตกหนึ่ง
เอ้ย เดี๋ยวต้องเช็ดมือตลอดเวลาเลยอะเหงื่อแตกครับ
แง่เตือน
นั่นแหละ
คือตรงไหนนะ
วันนี้ล้างวันนี้หนาวล้างแอร์มา ผมมาดิพี่
<laughs> ล้างแอร์เกี่ยวอะไรวะ
ก็หนาวไง
นี่ครับเป็น โอ้โหนี่ครับ
ผมมาเลยพี่ <laughs> เขารออยู่ด้านหน้าเลยผมเห็นพี่วิ่งมาเลย <laughs> ดูพี่แทนดิ
มาแล้ววิ่งจุกวิ่งเร็วสุดมาที่วิ่งวิ่งได้
มาที่วิ่งได้มาที่วิ่งได้อะไรล่ะ
มา รีเตะไม่น่ายังครบยัง
เรารอเดียวเนี่ย
ด้านหน้ามันจะพุ่งอีกไหม
ไม่มีเอ้ย ไม่พุ่งมาละเนี่ย
มันจะมันจะตามเราไหมด้านหน้า
โอเคพอ พอพอพอแล้ว
หนึ่ง มาดิหนึ่งสองสามสามไปยา
เออวิ่งเขาเขาเขายีไป ไปพักตัดหน้า
สองคนแล้ววิ่งไปนู่นเลย
ไปวิ่งไปเองกัน
เก็ตเก็ตเก็ตตามมานะ
ผม ครับได้ได้ครับได้ได้ไอ้ยขอขอขอ
หนึ่ง หนึ่งสองสามไป
stamina ก่อน
เร็วเร็วเร็วลองดีนะน้องมันทัดมันถึง
เดี๋ยวขอ stamina ก่อน stamina ก่อน stamina ก่อน
ไปปล่อยปล่อยปล่อย
ตำหน้าให้เต็ม
stamina แล้วกูถึง
ไม่ปล่อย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 
กูถึงแล้วเนี่ย
ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป อ่าอ่า ชิดซ้ายชิดขวาบอกหน่อย
อ่าตรงยาวไม่ซิดแค่หันหน้ามาที่ไฟ
ตามมาตามมา
ก้าวความความกลัวเก็ต ผมมาเลยเก็ตมันมันไม่ต้องซิกซิกแซกไง
ซิกแซกแล้ว แต่หน้าต้องซิกแซกแล้ว
แซกซีซาน
จะพูดดี แค่วิ่งตรงๆนะไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ใครอยู่อ่ะข้างบนอ่ะ
พี่หันไปดูด้วยเหรอ โอเคห้องนี้ห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดถือกุญแจมาแล้วก็มาเสียบด้านล่างใช่ปะล่ะ
ไม่เห็นหรอ อย่าพูดสิ
โอเคงั้นโดดลงไปเลย
ขวาตันซ้ายทางซ้ายขวาตัน
ไม่คิดจะสำรวจเลยหรอ
ไม่
ขวาเกตมา speedrun ไง
เกมเกมไปไหน
chapter สองผมออกเลยนะเสร็จสองนี่ผมออกเลยนะผมไม่อยากเล่นละ
ฮะ
สองผมเล่นเต็มสองนะพี่นะ
เออเออไม่ไม่จบ chapter หนึ่งก็ไปเลย แค่นั้นแหละ
เออไปไปเลย
เออเพราะว่า chapter สามมันโหดมากเดี๋ยวให้จบ chapter หนึ่งก่อน จะต้องเล่นจบ chapter หนึ่งถึงจะผ่าน
คือผมขอไป
challenge
โอ้
เอาชั้นลึก
ผมไม่อยากไปคนสุดท้ายอ่ะ
เอาไปก่อนเลยเอาเอาไป
โอเคครับ
อันเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้
สัตว์ทำไมกูโดน
ย
เดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
ไม่เดี๋ยวไอ้สัตว์ เหี้ย
โอ้ย
ผมก็โดน
โอ้โห แล้วพี่รีบเดินไปทำไมเล่า ฮะ
พุ่ง
พุ่ง
แดงแป๊ดเลยโอ้ยเฮ้ย
ไม่คือคือเมื่อกี้เจะพี่เห็นแม่งเดินไปก่อน คือพี่พี่เดินไปใช่ไหมเมื่อกี้
ที่ ที่การ
โอ้โหทำไมหน้ามันน่ารักจังวะ
ทาง เจอเกตเข้ามัน
กูเกลียดหน้า
ใครใครเปิดเพลงอะไรวะ
เฮ้ยแย่แล้วพี่จะติด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์อีกแล้วกูแม่งลั่นเลย
ไปรอคนอื่นหน่อยแล้ว
เฮ้ย โดน
อ๋ออยู่ไหนนะ
แล้วอยู่ไหนแล้ว
วิ่งออกมาเลย
อ๋อปั๊บมีคนนี่ว่าก็ว่าอยู่
โอเค
ก็มาแล้วมาแล้ว
มีคนเล่นพิณอยู่ข้างขวา
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ย
โอ้
ถอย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 ยาว
นี่เสีย
เอาละทางตันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวบอกมันมีจัมป์แล้วไง
เอ็ม อย่าอย่าล่อให้อย่าล่อให้ วิ่งวิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไปเฮ้ยต้องวิ่งขวาว่ะ
ไม่มีแล้วมั้ย
เอ็ด วิ่ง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 
มานี่ เดี๋ยวพี่ล่อให้ไปเลยไปเลยพี่อยู่หลังสุด
แค่ต้องเวอร์ฮีเหรอ
โอเคต่อพี่ได้ต่อบอกด้วย
ต่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งกันหลังให้อยู่
ตรงเลยอะ
ไปดิเก็ตเร็ว
เออ จำสแกร์
จ้า
โอ้ยไม่อ๋อนี่จำได้ละ โอ้ยยืด ยืดยืดยืด
ไม่แตก
มีคนโดน
ไหนมีมี
เจอลิฟต์แล้ว
เหี้ย
ไปละ อ้าว
มันแตกอ่ะ
อืม
ผมไปลิฟต์ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยวับ
เอาแล้ววาร์ปไงอะ
อ่าสักครู่
เนี่ยอันนี้เราต้องจำทาง
โอ้ยเจ๊เจ๊อยู่คนเดียวน้อง เออพี่ติ๊กพี่เกมจำทางได้ใช่ไหม
อย่าถาม
ต้องถ่ายรูปไว้
ผมรู้แล้ว เฮียจำได้เลยว่าไอ้ด่านนี้แม่งผีผีจูออนนั่นแหละ
จอห์นอู
ผมกลัวเลยผมเริ่มกลัวแล้ว
จำ ไม่มีไม่ไม่ไม่แต่อันนี้มันไม่เหมือนอันนี้ที่แล้ว
เหมือนไม่เหมือน
อันนี้มันจำใช่ไหมเนี่ย
ไม่จำ
ไม่ไม่จะไม่จำไม่จำ
ไม่จำไม่จำ
แต่อย่าอย่าโดนจับเดี๋ยว
มันจะไล่ เออเกตเกตมี Phasmophobia ไหม
ไม่เอาไม่คิดจะซื้อด้วย
โอ้โอเค
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
สนุกมากเลยเออเออพี่เกมเดี๋ยวิ
เดินมาด
ไม่รอเลย
เดี๋ยวไปเล่น
ตากล้องตากล้อง
เดี๋ยวไปเล่น เออเรามี chapter สามที่ต้องเล่นนี่หว่าลืมไป
ตากล้อง
ตากล้องตากอนตากล้อน
ตากล้องอยู่
ว่าจะต้นสาว แบบพักก่อนก็ได้
เออ ใช่ใช่ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ
ฉันชาตญาณไงล่ะ
โอเคเชื่อพี่ยังเชื่อผมด้วยนะ ถ้าผมเชื่อพี่แล้ว
ตอนนั้นถ่ายรูปไปแล้วเราจำทาง
เฮ้ยนั่นมันโกงไปเราต้องใช้สัญชาตญาณ
เหี้ย เก็ต chapter chapter สองเล่นเป็นชั่วโมงอะจำได้ เฮ้ยซ้าย ขวาไม่มีไปตรงอึ๊บ
ตรงวิ่ง
Fuck you
อู้เรื่องกันตรงไอ้สัตว์เอ้ยมันอยู่ด้านหน้าเลย
เอาไงต่อไงต่อ
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ย รีบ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 ตรงไปมันมันจะวนมาทางขวาซ้ายมึงแต่เดี๋ยวรีบไปเรื่อยเร็ว
ไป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 
เดี๋ยวมันจะวนมา
มองไม่ออกเลย
จูออนไม่จูออน
อย่าอย่าอย่า
ซ้ายซ้าย ไปขวานะ
ไปไปตรงไปตรงไป
จะ
ตามตูดผีผีไม่กัด
ไอ้ อยู่ท้าย
ตามตูดผีผีไม่กัด
เฮ้ย
พยายาม
เอาดิ
ท้ายนำ
ถ้าตายนี่ลำบากนะบอกเลย
เอ้ยโอเค ตามตูดผีผีไม่กัด
ใช่
พูดงั้นแหละไม่รู้ เฮ้ยสัญชาตญาณมันบอกว่าใช่
เฮ้ย ใช่ก็ใช่วะ
โอ้เชี่ย เดี๋ยวส้นตีนแล้ววะ
พัทยา
สัญชาตญาณตามมาตามมา
โอ้
บอลยาจะลงจะลง
เฮ้ยมึงร้องทำไมตกใจตาม
ลง
มันมืด อุ้ย
แม่งอะ
ตรงตรงยาวๆ โลหลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย
อยู่ไหนแล้วนะทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนนะ
ข้างหลังหลังหลังตามมา
โอเค
บอล
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้โหขาวจั่วเลย
บอลอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
บอลอยู่ไหน
สัญชาตญาณนะตามมานะ
บอลอยู่ไหนบอล
เฮ้ย
ตายอะพี่อยู่จุดเริ่มเลยอะไม่กล้าเดินไปอะ
เปิดเปิดเปิด
เอ้ยทางออกเอ้ยใช่ด้วยเว้ยแม่งถูกเว้ย
เอาเหี้ยแล้วผมอะ
เอา จะ
ถ่ายรูปมา เฮ้ย
ผมไม่ไล่อีกเอง
ทางไหน
มันไม่มีจ้ำทางออกใช่ไหม
ไม่มีไม่มีทางไหนทางไหน แต่กล้องเดินชิดเดินไปทางนู้นดิชิดชิดชนชนตรงนู้นเลยอ่ะ อ่าลองดู
ทางตัน
<laughs>
ตันเลย
ไม่ไม่โดนเหรอ
โดด
กูโดน ไม่โดนโอเค อ๋อต้องอีกทางหนึ่งต้องชิดนู่น
มาแล้วเนี่ย
โอ้
มาแบบ
เดินมาไกลๆเก็ตน่ากลัวมาก
คนกับ
โอเค
บอล
แล้ว
นะ รวบรวมความยังไม่เดินยังไม่ได้เดินเลย เป็นไงนะแป๊บนึงก่อน
คือเราเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่พุ่งมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่พุ่งไม่พุ่ง
เราเสียหลักละ
ไม่จะเดินเล่น
ดูเจอบอลคิดรอตรงนั้นแหละ
ครับผม ถึงไม่บอกก็จะลอยตรงนี้แหละครับ
<laughs> ตลอดไป
ตลอดไป ต้องไปรับบอล โอ้ยเคบอลนี้มี
เย้
มีเพื่อนแล้ว
เดินกลับเลยเดิน
เดินชิดตรงสุดทางเฉยๆไม่มีไม่ได้คิดอะไรหรอกแม่งมาเจอพอดีเลย แม่งอ่ะ
แตกอ่ะ
โอ้เจ็บด้วย โอ้เกือบแล้วกู
เอออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละเชื่อผมอยู่เชื่อผมอยู่นี่แหละ
คือพี่จะบอกว่ามันวิ่งเร็วมากอะมันแบบโคตรไวเลย
บอลที่ไป ไปหาบอล
ผีเหรอ เกลียดผีอย่างนี้ที่สุดในโลกเลย
ผมรู้แค่ว่า
ไม่นะ ไม่ จะตัวแตกเลยแล้วก่อนไม่เออ
<laughs> ได้ยินเสียงอะไรให้วิ่งตรงไปเลยนะ ตอนนี้เดินนะ เฮ้ย บอลเนี่ย
ฮะอะไร
เลี้ยวไปดิ เลี้ยวไปดิวะไอเวนเลี้ยวเออ
ก็ตรง
เร็ว
อ๋อแล้วแล้วพี่บอลไปอยู่อะไรประตูน่ะ
ไหน รอรอเข้าประตู
มันจะเปิดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจเสียงมึง
มันเดินมา
เออมันไม่เข้ามาพื้นไม้ใช่ไหม
เหี้ยแทนแทน
ตรง ไปไหนเก็บ
ไปแล้ว
วิ่งเลย
เช็ดเด้ มึงให้ทหารกับมาเฟียมาทำอะไรกันในนี้เนี่ย
ออกจากวงอยู่พยายาม
มา มาเฟีย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยมันอยู่ทางซ้ายเก็ต
อีอีอีทอน อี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 ดอกจิก
ไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยว ไปยาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูแทน ยาว ยาวมันจะเลี้ยวทำไม
มาก่อนเพื่อนเออ
เวรกรรมกู
ตามหน้าหมด
มา ไปด้วย
พี่ส stamina หมดก็พี่กด shift แบบกดทีละทีทีละนิดนะ
มาไปด้วย
เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม มันเร็วมากเลยอะ
แล้วตกลงนี้ได้ไปเมื่อไหร่เนี่ย
เอยโอ ไปไปก่อนว่าล่ะพี่เข้าไปเลย
ไปก่อนเลย
เข้าไงก็ไปไม่ได้มันต้องรอเพื่อนนะ อ๋อ
เอาเอา
เอาไปเลยเหรอ
เอา
อ้า
เพื่ออะไรวะเออกูจะลองด้วย เอา
เนาะมีอย่างนี้ด้วยโอ้โห
อย่างนี้ก็เอาเราเรา
ใช้ใช้บายฟอร์สในการดึงเพื่อนออกมาอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เราไม่
เอา
เอา
อย่างเดียวเฮ้ยผมช่วยชีวิตพวกพี่เหรอ เฮ้ยพี่โอ้โหนี่นี่ผมฮีโร่ไง
เราเราเราตอนแรกที่เราเป็นเด็กนี่ก็เราก็โง่นะ
เออบ้าบอ
ไปไม่มีจำจำได้ตอนนี้
มีกด spacebar jump ลงน้ำไปเลยอะ
ไหนอะ
รอเล่น เกตไม่มีอะไร
<laughs>
ฮัลโหลเกตไม่มีอะไรแค่เดิน
ผมต้องไปที่ลิฟต์เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตามมาตามมา
ไม่ใช่ หันหลัง หันหลังมา
ตามมาตามมามา
อย่าอย่าหันหลังกลับเลยนะมีคนแอบมองเราอยู่ข้างหลังเต็มเลย
ฉันอยู่ไหน
อยู่นี่ไงสัตว์ มาเลยเออ
The
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเสียงแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
Imperial
เฮ้ย โอ้ย วิ่งวิ่งไม่ได้เลยนะ
อ๋อไอ้เกต
จบแล้วยินดีด้วย
จบแล้
จบแล้ว
ครับ
ว
นี่ไงจบแล้วเห็นไหม
ห้าร้อย Robux
อ่าห้ามเลยครับ
โอเคห้าร้อยร้อยก็เยอะแล้วผมพอแล้ว
อ่าดีครับเดี๋ยวส่งชื่อมาแล้วก็จะโอน
เออไม่อยากชื่อ
ก็ จบ chapter หนึ่งแล้วนะครับ
ก็ ยินดีด้วยครับ
เย้เย้
ยินดีด้วยกับคุณเกตนะครับ
ยินดี
เย้
ท้าทายความกวน
ใน กรีดโชว์กรีดโชว์ทีนึงดิกรีดโชว์ให้ดู
ตัว
Fuck Mimic
กรีดโชว์ให้ดูหน่อย
ท้าทายท้าทายความน่ากลัว
กรีด
กรี๊ดไม่เป็นอะผมต้องมีตะโกนโวยวายเมื่อกี้แบบว่าอ้าอย่างเงี้ยกรี๊ดไม่เป็น
เออนั่นแหละนั่นแหละตะโกนอ่ะตะโกนโวยวายอ่ะให้ดูฟังอ่ะ
เต้นแม่ง
โอ้โหพี่ดูเวลา
ตะโกนโวยวาย
พี่ดูเวลาดิ
โอ้แล้วดูเวลาดูดูพวกพี่ดิ
เต้นแป๊บ
เออ
ไม่ต้องดูอะมีมีอยู่ที่ตะโกนเมื่อกี้เดี๋ยวพอทำพอคลิปอัดเสร็จก็ต้องดูแหละมีอยู่
อืมใช่มีอยู่รอดู
โดน jump scare ที่สะพานอะนั่นแหละ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับผม
โอเค
ตัดจบเป็นละครไทย